ตอนนี้เตยหอมกำลังจะป้อนแม่ค่ะ
เจ้าของร้านค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะวันที่4ผ่านมาให้เจริญเร็วๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าเจ้าของร้านค่ะแบบ เตยหอมหมูกระทะนี่เหรอคะ
เตยหอมหมูกระทะปิ้งหมูหน่อย
No no no
เกิดวันที่4แล้วได้
แม่รู้ยัง
แก้วมันจะโต๊ะ
ปอปอปอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สวิง
ยิ้มก่อน ตะกุลถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอครับ
ปิ้งดาดาจิ้มขอบคุณครับ
สวัสดี
ปิ้งกระดาษจิ้มกับ
ต้องมีป้ายมาก
โอ้ยตกเห็นละ
ชมพู่ ชมพู่สวัสดี สวัสดี หล่อนั่นเราอ่ะ สวยนะ
มันเน่า มันเน่าเหรอแม่ที่ไหนอันนี้พาเห็นย่าง
ใบ
เนี่ย
อ่ะในนามของหมูกระทะเตยหอมหมูกระทะเหรอ
เอามาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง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 
เอาเอาก่อนดังๆเอาอีกรอบหนึ่ง
เค ตะ
Happy birthday
อ่ะตรงนี้ อ้าวอ้าว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะช่วยๆกันเป่าคนเกิดเดือนสิงหาช่วยๆกันเป่าหน่อย หนึ่งสองสามช่วยๆกันเป่าหน่อย
ขอให้คนเกิดเดือนสิงหามีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองรวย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 
เย้
ดึงออกเลยลูกดึงออกเออดึงออกโอ้เก่ง
อ่ะมีจานเล็กเหรอ เจ้าหัวใจเจ้าหัวใจพี่ติ๊กอ่ะ
หนูก็จะ
สีแดงเรด
อ่ะหนูก็จะเอาไอ้สีแดงหัวใจให้เตยหอมหน่อย
เอาจิ้มเข้าตรงกลางมาสิ
ปกป้องอร่อยไหมครับ
โอ้โอ้
โต๊ะมันต่ำเลยเนาะ โต๊ะมันต่ำเลยเนาะ
สีแดงเรด
เก้าอี้มันต่ำ เอาน้ำกะเอาบอสเอามาห้องมาหน่อย
เอาเทียนด้วยไหม
คือว่าเทเวศ
อร่อยไหมครับ
เอาสีแดงเลย
เป็นแดงเวท
เดี๋ยวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยตอนกินเค้กทำไงอ้าปาก
มันไม่เข้าใจภาษาไทย
โอ้โห
มันเป็นเด็กอินเตอร์
ปากกว้างจังเลยเหมือนปากช้างเลย
ละอ่อนละอ่อนประเทศละอ่อนประเทศไหนก็ชอบใช่ไหมไอติมอ่ะ อะไรลูกอร่อยไหม กินอะไรครับกินอะไร
จะหาหมูกระทะกินค่ะ
เต้หอมหมูกระทะเหรอ
เนื่องในโอกาสเดือนสิงหาเหมือนกันค่ะ
ผู้ชายหัวใจเข้ม
อร่อยมาก